สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชลน่าน ลั่น รับผิดชอบตั้งใจลาออกอยู่แล้ว แต่ขอตั้งครม.เพื่อไทยให้สำเร็จก่อน ที่รัฐสภานายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตอบคำถามสื่อมวลชนว่าจะชี้แจงประชาชนอย่างไรในการนำพรรคสองลุงมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าไม่ต้องชี้แจง แถลงการมีความชัดเจนอยู่แล้ว เราจำเป็นที่ต้องดึงพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล เหตุผลสำคัญที่สุดก็คือในซีกเดิมนั้น 312 เสียงเดิมที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยสื่อมวลชนได้ถามแทรกขึ้นมาอีกว่านายแพทย์ชลน่านจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายแพทย์ชลน่านได้ยกมือห้ามและกล่าวว่าคนละประเด็นกันก่อนจะอธิบายถึงเหตุผลว่าหากไม่มีสองพรรคดังกล่าวนั้นมาร่วมก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอนและอาจจะเป็นผลร้ายกับประเทศได้เราจึงมุ่งมั่นต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้ได้โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและเป็นหัวหน้ารัฐบาล นายแพทย์ชลน่านย้ำว่าด้วยเหตุนี้ขอให้ตัดเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะไปเป็นแนวร่วมหรือไปเป็นนั่งร้านได้เลยนะส่วนประเด็นที่ตนนั้นจะลาออกนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าผมตั้งใจที่จะประกาศแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ปฏิเสธว่าจะไม่ลาออกยินดีจะลาออกอย่างแน่นอนแต่ภารกิจหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของพรรคเพื่อไทยให้สำเร็จวันที่เสนอชื่อคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเสร็จผมจะประกาศอย่างเป็นทางการทันทีเมื่อถามว่าจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองหรือตำแหน่งสสด้วยนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าประกาศอะไรไว้ตัวเองก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่ประกาศจากนั้นนายแพทย์ชลน่านได้เดินออกจากวงสัมภาษณ์ทันที พรรคเป็นธรรมลั่นไม่โหวตนายกรัฐบาลข้ามขั้วอย่าอ้างรวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงดร.ปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรมโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี 22 สิงหาคมนี้ว่าพรรคเป็นธรรมไม่ร่วมรัฐบาลข้ามขั้วและไม่โหวตนายกที่มาจากรัฐบาลข้ามขั้วซึ่งไม่เคารพเสียงประชาชน พรรคเป็นธรรมมีหน้าที่ต้องทำให้พรรคอันดับหนึ่งเป็นรัฐบาลตามมติประชาชนจากการเลือกตั้งเมื่อเพื่อไทยฉีก MOU แล้วไปจับมือกับพรรครัฐบาลเดิมไม่เห็นนโยบายของรัฐบาลชัดเจนเราจึงไม่สามารถเห็นชอบให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้การอ้างว่า รวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงแล้วเป็นเพียงเทคนิคการอ้างเท่านั้นเพราะแม้พลเอกประยุทธ์จะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแต่ยังคงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าพลเอกประยุทธ์มีความเกี่ยวข้องกับพรรครวมไทยสร้างชาติในทางอ้อม เพื่อไทยหาเสียงกับประชาชนว่าไม่เอา3 ป.จะปิดสวิตช์สวหัวหน้าพรรคและผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็เคยพูดชัดเจนว่าไม่เอาพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ไม่ทำตามที่หาเสียงไว้การเมืองมีสองขั้วนานแล้วและทั่วโลกนั้นก็มีสองขั้วไม่มีใครสลายขั้วได้เพราะอุดมการณ์คนละทางผลการเลือกตั้งชัดเจนว่าประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่เพื่อไทยกลับไปจับมือกับขั้วเดิมหน้าตารัฐบาลเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อไทยและแบบนี้จะเลือกตั้งกันทำไม แม้เราจะมีสสเพียงคนเดียวไม่อาจเปลี่ยนรัฐบาลได้แต่เสียงเดียวของเรานั้นต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนมีอุดมการณ์ที่มั่นคงขอฝากถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนให้เคารพเสียงของประชาชนที่ไปเลือกตั้งเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงผู้มีอำนาจควรจะปล่อยวางอำนาจ ลูกบอลได้เปลี่ยนจากอดีตไปสู่อนาคตที่ประชาชนเลือกมาแล้วทุกคนควรจะทำตามฉันทามติของประชาชนความคืบหน้าบชน.ประกาศห้ามชุมนุมรัศมี 50 เมตรรอบรัฐสภา 21-24 สิงหาคมคุมเข้มโหวตนายก จากกรณีที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภามีคำสั่งให้นัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 4 วงเล็บสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ในวันอังคารที่ 22 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชั้น 2 อาคารรัฐสภา โดยมีวาระการประชุมสำคัญ เรื่องด่วน 1 พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เรื่องด่วนที่ 2 ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมยกเลิกมาตรา 272 โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกับคณะผู้เสนอ ล่าสุด กองบัญชาการตำรวจนครบาลออกประกาศห้ามชุมนุมสาธารณะในรัศมีไม่เกิน 50 เมตรรอบรัฐสภาทั้งนี้กำหนดให้พื้นที่ถนน 2 ช่องทางการจราจรทางเท้าและลานอเนกประสงค์ภายในศูนย์ราชการเกียรติกายพื้นที่ประมาณ 4,700 ตารางเมตรเป็นสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะมีผลตั้งแต่ 21 สิงหาคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 24 สิงหาคม 2566 เวลาเที่ยงคืน ความคืบหน้าล่าสุด ยิ่งชีพดีใจมาก ยอดทะลุครึ่ง ขอแรงให้ครบ 50,000 ก่อน 25 สิงหาคมนี้ ลงชื่อเสนอประชามติ เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ สืบเนื่องจากกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งประกอบด้วยหลายองค์กรที่ผลักดันประเด็นเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ อาทิเช่น โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw เปิดตัวแคมเปญเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง 100% #ConForAll เมื่อ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมเชิญชวนประชาชนเข้าชื่อให้ครบ 50,000 ชื่อ เพื่อเสนอคำถามสำหรับการทำประชามติต่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยมีการตั้งบูธลงชื่อตามจุดต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และภูมิภาคมากกว่า 100 แห่ง รวมถึงช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ conforall.com นั้น เมื่อ 19 สิงหาคม กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ เปิดเผยถึงความคืบหน้าการตั้งโต๊ะลงชื่อ โดยวันนี้นายยิ่งชีพ ผู้อำนวยการบริหารไอลอก็ได้เดินทางไปร่วมด้วยที่จุดเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยไอลอนั้นระบุว่าวันนี้มาตั้งโต๊ะเชิญชวนมาร่วมกันลงชื่อเสนอคำถามประชามติ เพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ที่มาจากการเลือกตั้ง 100% ใครกำลังหาจุดลงชื่อ #ConforAll กรุงเทพมหานครวันนี้เปิดโต๊ะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เกาะพญาไท 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานนทบุรี บุกตลาดนกฮูก 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีจังหวัดแพร่ กาด กองเก่า 16 นาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดพิษณุโลก ถนนคนเดิน 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ยังมีจุดอื่นๆ อีกเพียบกว่า100 แห่ง ไอลอเปิดเผยยอดการลงชื่อ 19 สิงหาคมด้วยว่า ตอนนี้ได้กว่า 30,000 รายชื่อแล้ว แต่ยังขาดอีก 20,000 รายชื่อ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อขอให้พิจารณาลงชื่อบนกระดาษให้ได้ก่อน ถ้าไม่ทันจริงๆน่ะค่อยลงชื่อออนไลน์ แต่ช้ากว่านี้จะไม่ได้ ดูรายละเอียดจุดตั้งโต๊ะลงชื่อ และวิธีการลงชื่อทางเว็บไซต์ conforall.com ความคืบหน้า คึกคักก้าวไกล ประชาธิปัตย์ลุยหาเสียงเลือกตั้ง ด้อมส้มเตรียมรับพิธาไปแน่ 20 สิงหาคมนี้ ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ ประธานคณะทำงานกรุงเทพมหานครและหัวหน้าทีมการศึกษาทันสมัยพรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางไปยังที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์เขต 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองเพื่อช่วยนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์ผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 2 หาเสียง ดร.สุชัชวีได้กล่าวว่าการเดินทางมาช่วยหาเสียงมาทั้งในนามพรรคและในนามของคนระยองเพื่อให้เลือกตั้งผู้แทนคนบ้านเราเพราะนายแพทย์บัญญัติเป็นคนเกิดที่อำเภอแกลงและทำงานเพื่อประชาชนมาตลอด จึงขอโอกาสให้คนบ้านเราได้เข้ามาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งอย่าลืมกาเบอร์ 2เพื่อให้หมอบัญญัติเป็นสสเขต 3 ต่อมาดร.สุชัชวีพร้อมด้วยทีมงานนั้นไลฟ์สดและนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์ผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 2 ได้เดินทางลงพื้นที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองโดยเข้าแนะนำตัวกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารริมชายหาดเดินตลอดทั้งแนวชายหาดได้รับการต้อนรับจากพ่อค้าแม่ค้าไปอย่างดีส่วนใหญ่จะรู้จักหมอบัญญัติ ส่วนพรรคก้าวไกลนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลและนายพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเบอร์ 1 เขต 3 จังหวัดระยองลงพื้นที่ตลาดสดพิบาลพัฒนาเขตเทศบาลตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยองโดยเดินขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้านายชัยธวัฒน์ได้กล่าวว่าวันนี้มาพร้อมด้วยนายพิจารณ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางมาช่วยนายพงศธรหาเสียงซึ่งได้รับการต้อนรับที่ดีส่วนนายพิธาเตรียมเดินทางมาช่วยหาเสียงบริเวณอนุสรณ์เรือหลวงประแสตำบลประแส อำเภอแกลงจังหวัดระยองเวลา 17 นาฬิกา วันที่ 20 สิงหาคมสำหรับบรรยากาศการเดินหาเสียงพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนต่างเข้ามาขอเซลฟี่พร้อมบอกว่าเมื่อไหร่จะได้เป็นรัฐบาลถึงไม่ได้เป็นก็จะเลือกพรรคก้าวไกลอีก